เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะ วันนี้นะครับผมเรามาแข่งการ์ดกันนะ เป็น Town League แรกของผมนะ จริงๆมันมีมาหลายรอบแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งมีเวลาเล่นนะครับผมนะอ่ะก่อนจะไปรับชมกันมากกว่านี้นะ คลิปดีๆอย่างนี้นะ ต้องมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะครับ
เราต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาสนับสนุนคอนเทนต์ของเราแล้วนะครับผม นั่นก็คือ B ทู เอส Thailand นะครับผม ทุกคนก็รู้นะครับว่า B ทู เอส เนี่ยนอกจากจะเป็นร้านหนังสือและร้านเครื่องเขียนชั้นนำของประเทศไทยนะฮะ B ทู เอส ยังขายการ์ดโปเกมอนถูกลิขสิทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม นอกจากการ์ดแล้วก็ยังมีอุปกรณ์การเล่นการ์ดต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับโปเกมอนนะครับ ใครสนใจนะแวะไปดูของจริงนะ แวะไปซื้อได้เลยนะครับที่ B ทู เอส สาขาใกล้บ้านทุกคนเลยนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
มาทุกคนครับผมนะวันนี้นะเราอยู่กันที่โรงเรียนธีรศาสตร์วิทยานะครับผมเป็น Town League อีกครั้งหนึ่งนะครับปีแล้วก็มาแข่งที่นี่เนาะไปเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันครับจริงๆผมไม่ติดจับฉลากเว้ย <laughs> Town League ที่นี่นะแต่ว่ามีคนสละสิทธิ์นะครับแล้วก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับก็เลยมีพื้นที่ให้ลงนะก็เลยลงทะเบียนมานะครับไปเดี๋ยวเราไปข้างในกันนะครับ มาครับทุกคนครับผมเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะฮะอันนี้เหมือนของปีที่แล้วเลยอันรูปเดิมนะครับผม นะฮะแล้วก็โปรโมหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เบอร์ สี่สิบเอ็ดนะครับผมนี่ สวัสดีครับไป เดี๋ยวเราไป พักผ่อนก่อนนะฮะ สูตรห้าซองนะครับโดยจำต่อนะครับผม
พี่ต่อของอยู่นี่นะ ทองอยู่นี่
เอ้า ทองเยอะเหรอ ไหนทอง
ไม่มี
โอ้ อยู่กับผมหรือเปล่าผมจับแล้วมันแปลกๆเอ้าพระเจ้าไปออกนู่น
รอดแล้วกู รอดแล้วกู ร้อยห้าสิบเล่นอะรอดแล้ว
ได้ทุนคืนแล้ว
รอดแล้ว
ใครใครเปิดเป้าเจี้ยนบ้างอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยทำไมไม่เป็นใครเก็บวะ
โอ้โห
เฮ้ย
สูตรห้าซองครับตอนนี้สองซองเจ๊งไปแล้วนะครับผม
ไอวิทย์ อ้าวแตกด้วย
อะไรอ่ะ
สูตรห้าซองเอาสูตรห้าซอง้แตก
โอ ยาดอง
จบแล้ว
เรียบร้อย บีหยิบก่อนพี่ <laughs> วีใจร้าย เฮ้ย ได้เหมือนกันเหรอ
เอาเบิ้ล
ตัวอะไรอ่ะ ก็เลยเงียบไว้ไงว่าผมได้ เอส อาร์ แล้วอ่ะ
เอ้า
มันเบิ้ลเทเลโต้ไง
อ้าว อ๋อเบิ้ลเทเลโต้
โอ้สูตรห้าซองผิดสูตร
เละเทะครับ
เออพี่ผิดสูตรนะดิ
<laughs> เฮ้ย ไม่มีแม้กระทั่ง อาร์ อาร์ เลย
ก็เปาเจี้ยนฉงเจี้ยนอีคิริโกะอยู่กับผมหมดเลยโกะแล้วก็ฉงเจี้ยน
<laughs> ปวดหัว ปวดหัวมาก เรียบร้อยนะฮะ
ริเวอร์เซลสองเบ็ด
ก็
ดูดิห้าสองได้ตัวนี้ตัวเดียว
ของพี่ได้เปาเจี้ยนฉงเจี้ยนอีคิริโกะ
เอาอีกก็ดอนอะไรยังไม่ออกไม่ใช่โดนคนอื่นไปแล้วอ่ะ
เพิ่งเปิดเลยต่อหน้าผมเลยเมื่อกี้เปิดต่อหน้าเลย
เอาอีกห้าซอง
ไป
<laughs> มาครับทุกคนโครงการห้าซองไม่มีอยู่จริงฮะ เป็นโครงการสิบซองฮะ
นี่
<laughs> นี่ไง
ผมอ่ะ
ห้าซองสองรอบ
หยงหยง
โครงการสิบซองครับตอนนี้
เฮ้ยเปิดของใหม่แล้ว
โครงการสิบซองไปไปเกิน
กลับไม่เล่นแล้วเนาะ
ไปเรื่อยเลยนะเรียบร้อยไม่มีอะไรนะฮะ
มีมีสูตรมองมองหลังการ์ดเป็นสีอ่อนเลยนะ
มองมองหลังนั้นเป็นซีออน
ใช่มันเรื่องจริงฟอยมันจะ
เนี่ย
เออนี่ไง
แบบ เนี่ยอันนี้แหละ
อ่ะ
เนี่ยขาวจั๊ว
ต้องดูดู
แล้วได้หมาเยี่ยมสุสานสองตัวเลยสีอ่อนนะ
ไม่ไม่ เออฟอยถ้าถ้าเป็นอ่อนกว่าฟอยมากกว่าฟอย
ต่อ พี่ต่อ
เอาสองร้อยไงเฮ้ย
อ่ะอ่อนไหม เฮ้ย เฮ้ยต่างจริงว่ะ
นี่อ่อนสัตว์เลย
เออ
อันนี้ต่างจริงนะ
อันนี้ใช่
ใช่จริงๆด้วย
อู
เออ
อะไรอ่ะ
้แต่ ตัวกระหลัว
อุ้ยเหี้ยนึกว่าป๊อปปี้
คือคือยังดีนะยังไม่ใช่ตัวนี้
ถ้าถ้าถ้าเป็นตัวนี้นี่คือน้ำตาไหล
เฮ้ยแต่ที่มันใช้งานกว่าปะอีเจ
มันก็ใช้ได้แต่ก็ถูกกว่าไง
รอ คิดว่าเหลืออะไรกันหมดเลย
ไม่ต้องแกะแล้วมั้ง
เพราะว่าเทราโต้อยู่กับผมหมดแล้ว
ดอนยังไม่ออกเลยพี่เดี๋ยวต่อดอน
เหรอ
เอออยู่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 นี่อยู่นี่หมดเลย
เอา
เออ
ดีจอร์ดดีเจียส
เออเหลือพี่เจี๊ยบผมได้ อาร์ อาร์ ได้เทราโต้สองได้ อาร์ สองขายอีกใบหนึ่งไอเบียร์ได้บ้าง วี อาร์
ไม่ได้
ถ้างั้นอยู่อย่างนี้แหละอีกใบหนึ่ง
ได้ อาร์ ไปเลย
มาแล้ว โอ้โหเซนเต้ครับผม
ต่อยอดร้อยห้าสิบเลย
ฟอยครับ วู
เออเนี่ย
้มักเซิร์ช ไม่ได้เลยฮะ โอเคแล้วแหละทุกคนได้พี่จอร์จตัวหนึ่งได้ เอส อาร์ ตัวหนึ่งนะฮะ โดนไปสิบห้าซองครับครึ่งกล่อง
กี่ซองนะสิบห้าเลยเหรอ
อ้าวก็ซื้อมาละห้าไงอ๋อไม่ใช่
เออ
ห้ามันกล่องที่แล้วโอเคก็โดนไปสิบซองแล้วนี้ก็โอเคอยู่นะครับ
เป้าเจียนทอง
หายไปแล้วครับ
ได้เอส อาร์ ใบหนึ่งนะครับโอมาดากะเป็นผู้หญิงยังได้อยู่นะฮะเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงสี่จตุเทพผู้หญิง
เป็นผู้หญิงยังได้อยู่นะฮะ
เอ้ยไม่ใช่สี่มันเป็นแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนเลยกีตาร์โอเคประมาณนี้มีกล่องมี deck box นะครับมีการ์ดด้วยนะครับผมนะโอ้มีกล่องโยโกด้วยนะฮะ ลูกเต๋าโยโกฮาม่านะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผม นะฮะ กล่องนี้หายากอยู่นะแล้วก็ลูกเต๋าโยโกฮาม่านะครับ มีของปีที่แล้วด้วยนะครับผม กาชานะได้อะไรพี่หน้ากากอนามัยอีกเปล่า
พี่ได้เชมินเชมินเพื่อนรักกูอีกแล้ว
<laughs> มาครับผม หนึ่งอันนะฮะ เอาครับผมเอานี้นะฮะ มาดูกันว่าเราโอ้ออกเป็นกล่อง นะ
ได้ซาดอนออกแล้ว
มาครับผม
เก็บไว้ให้ก่อน
ขอบคุณครับ
จบแล้ววันนี้
ใบกลาง ใบนี้ อะเหมือนเหมือนอุ๊ยอุ๊ยมา มาเป็นสลีป ดับเบิลยู ซี เอส สองศูนย์สองสามครับผม
อันนี้แน่เลย
อ๋อสาม
อ๋อ
นี้เลยครับ
ขอบคุณครับโอ้โห
สุดยอด
สุดยอดครับผม ได้ครับผมใช้ดวงหมดไปแล้วป่ะ <laughs> ได้ sleeve มานะครับหนึ่งอันนะครับผมจากตัวเมื่อกี้นะสองร้อย
เบียนได้เลยครับผม
ตอนนี้ pairing รอบแรกประกาศแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราดูกันนิดนึงว่าเราโต๊ะไหนนะครับคือปีนี้ค่อนข้างเข้มนะครับ smart watch จะต้องถอดเลยครับผมเดี๋ยวผมถอดนาฬิกาด้วยนะครับแล้วก็ไมค์ก็น่าจะต้องถอดนะปีนี้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรจะค่อนข้างเข้มนิดนึงนะเดี๋ยวเก็บในกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ
อันนี้เป็น pairing สำหรับ
พี่ต้องสี่เจ็ดพี่
ไม่เขาบอกไม่ใช่สำหรับการแข่งขันคืออะไร
รีแพ้เหรอ
ย้ำนะครับอันนี้เป็นเป็นให้ตรวจสอบรายชื่อนะครับผม
อ๋อตรวจสอบชื่อเฉยๆอย่างนะฮะมีชื่อหรือเปล่ามีนะ โต๊ะสี่สิบเจ็ดใช่ปะ ชินชินชื่อพี่ถูกนะผมน่าจะไม่ได้เดินเข้าไปในโต๊ะให้ดูอ่ะให้ดูสถานที่แข่งขันก่อนนี่นะครับผมนะก็เป็นโต๊ะนะมีน้ำให้คนละขวดด้วยนะครับผมนี่เป็นไง นะฮะเราจะเข้าไปนะครับผมนะครับทุกคนครับ ระบบจับคู่ตาม relationship ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะฮะ นี่ก็เจอคนในทีมอีกแล้วนะครับผมก็เออนะฮะ <laughs> คนตั้งเยอะร้อยยี่สิบกว่าคนมั้ง ร้อยสิบสองขอบคุณครับร้อยสิบสองคนเจออะไรเจอกันเองนะฮะไม่ต้องหาครับผมเดินไปหาน้องในทีมได้เลยนะว่าโต๊ะไหนเพราะน้องดูมาแล้ว <laughs> เป็นไงเจอกันเอง
รอบแรกเลยเหรอ
<laughs> มาทุกคนครับเมื่อกี้เจอปีกสามัคคีนะครับโอ้โหปวดหัวเลยครับผมคือผมเล่นเริ่มหลังนะอาเซอุสมันควรจะชาร์จจี้ได้ใช่ปะผมทิ้งจี้ไปแล้วนันจะโมไปหกใบจี้ไม่ขึ้นทุกคนจั่วก็ไม่ขึ้นคือแบบว่าโคตรแย่เลยแล้วอุดผมตั้งไว้โดนน็อกฟรีอ่ะสอง turn อ่ะคือแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะแล้วปีกสามัคคีมันจะมีไทไคเดนป่ะครับที่เป็นนกสายฟ้าครับผมตัวนั้นอ่ะคือมันจะทำให้ damage คูณสองที่พีเจสผมไงเออมันก็เลยแบบหนักมากโดนพีเจสเนี่ยดึงไปตายนะครับ โคตรแย่เลยแต่ก็ชนะมานะครับเสียวมากหมดเวลาพอดีเลยนะครับผมนะเป็นการเอาตัวกบขึ้นไปตีอะไรเงี้ยนะครับผมนะ surprise shot นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ โอเคครับผมไปรอบสองนะโต๊ะยี่สิบสามยังเอาดักไลน์มาอยู่อ่ะสัตว์ทายกล่องหน้าเล่นได้แล้วจันคำรน
มันเล่นมันเล่นคนเดียวมันไม่ต้องดักอะไรก็ได้
ดักจำคำรนเหรอ
เออมันคนเดียวก็ได้
เอาไม่เอาดักไลน์มาเรียกของมา support support เออ
แล้วแต่ได้หมดแหละแต่ว่าแต่ว่าเบสมันตัวมันเดียวมันก็เฟี้ยวได้
ครับทุกคนแตกครับ แตกครับ แพ้มาเจอไฟฟ้านะแล้วผมตั้งอุดได้ตัวเดียวนะครับก็ไม่แปลกเลยที่จะแพ้นะครับอุดเรามันจะตั้งให้ตัวอื่นเล่นได้ต่อใช่ป่ะแล้ววน loop ด้วยเชเลนสแคร์นะครับแต่ว่า whatever ครับอุดกับกบนะครับผมดันเลือกเป็นกบถ้าผมเอาอุดอีกตัวมาจะดีกว่าไม่รู้เหตุผลอันใดถึงเลือกกบเหมือนกันอ๋อต้องเอามาจั่วเพราะไม่มีอะไรเล่นต่อแล้วก็ตั้งป๊อปโปไม่ได้ด้วยนะฮะก็เลยแย่มากนะครับมือแย่มากนะครับเมื่อกี้คือพลังงานขึ้นมาสี่ใบอ่ะนะครับคือโอ้โหนะโดน mulligan ไปด้วยนะครับแย่จริงแย่จริงนะอ่ะไว้เจอกันนะครับนี่ตาที่สองเล่นเจ็ดตานะ top แปดนี่น่าจะแพ้ไม่ได้แล้วนะครับแล้วคนที่ชนะผมไปต้องชนะรัวๆนะนะครับผมอ่ะว่ากันครับ มาครับทุกคนครับผมไปเข้าสนามกันนะฮะโต๊ะสามสิบเก้านะครับ ผมจะแพ้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าอยากจะเข้าไปที่ลึกกว่านี้นะ ซึ่งคนเมื่อกี้ที่ชนะไปก็เก่งอยู่นะครับก็น่าจะแบกผมได้ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกันนะครับครับทุกคนครับผมคือจริงๆไพ่เหลือไพ่เดียวแล้วนะต้องถามว่าสูสีสนุกมากกว่านะฮะเมื่อกี้นะฮะคือเจอกับตัวซับโกนะครับผมซับโกกับพันเกียร์นะครับเขาเอาพันเกียร์มาตีก่อนอะไรเงี้ยนะครับผมเพื่อแบบว่ามาเก็บ damage อะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าผมไปแลกไพ่ซึ่งไปเสี่ยงกับเขาไปหน่อยนะเขายังไม่ได้ใช้กู้คืนพิเศษเลยนะครับผมนะซับโกตาสุดท้ายนะครับผมเหลือไพ่เดียวนะถ้าเขาไม่ได้พลังงานมาตีอุดผมนะก็เขาก็จะแพ้ไปนะครับแต่ว่าไม่ครับผมเขาได้พลังงานมานะแล้วก็ผมนันจโมไปแล้วนะเออแล้วเขาแบบโอ้โหบิลาลุป้าผมก็ลืมไปว่ามันมีบิป้านันจโมไม่มีผลเลยนะครับจริงไม่มีผลเลยถ้าไม่นันจโมอ่ะเมื่อกี้ชนะเพราะว่าโอกาสที่เขาจะหยิบได้กู้คืนอ่ะยากมากแล้ว deck เขาเหลือหกใบนะครับเราโอ้โหกู้คืนชิวเลยนะครับผมแย่จริงแย่จริงนะฮะเขาชนะไปนะครับรอบนี้ผมแพ้นะฮะก็สนุกสนุกจริงนะครับตาสุดท้ายโดนไปเท่าไหร่เก้าจี้เก้าห้าสี่สิบห้า <laughs> อุดตัวแตกแล้วผมนะเดี๋ยวเจอกันตาต่อไปนะครับไปครับผมทุกคนโต๊ะยี่สิบเก้านะฮะไม่เข้ารอบแล้วครับผมแต่ว่าเราทำอันดับให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าอันดับหกสิบสี่มั้งทุกคนถึงจะได้คะแนนนะครับไม่แน่ใจว่าหกสิบสี่หรือสองนะครับเพราะว่าคนมันร้อยกว่าคนอะไปกันครับผมมาครับทุกคนครับเรามาอัปเดตกันสองเกมเลยนะครับผมพอดีเมื่อกี้ชาร์จแบตนะฮะเกมที่สี่ใช่ไหมเออเจอกับ deck สายฟ้านะฮะแล้วก็เสมอมานะครับไพ่อะมันเป็นเหลือกันแบบว่าคนละสองไพ่หนึ่งไพ่อะไรเงี้ยแต่ว่า turn สุดท้ายเนี่ยเขาตีมาก็เลยเสมอนะครับจริงๆ turn ถัดไปผมอาจจะเล่นได้ต่อนะเพราะว่าดีผมยังมีมอนเล่นมีการ์ด support อะไรเงี้ยนะครับผมก็โอกาสชนะก็มีบ้างนะฮะมันมันยังพอเล่นได้เออแต่ว่ามันเป็นการจบเกมที่เสมอนะครับเขาใช้สายฟ้าแล้ว <laughs> ผมเอามาดาฟี่อ่ะไปตีเขาเรื่อยๆอ่ะสาดน้ำป่ะเออตีไปเรื่อยนะครับจนเขาน็อกไอตัวแมลีฟร่างสองอ่ะโมโคโค่นะฮะผมบอสมาแล้วก็ตีนะตีจนตายเลย <laughs> สี่ turn ห้า turn ครับผมแล้วจากนั้นก็เขาก็มีการบอสพีเจียสผมเนาะมันก็เลยแพ้ไปนะครับอ่ะเพราะว่าพีเจสคือ key ในการหาของของผมเลยนะจริงๆอาเซอุสผมตั้งช้ามากนะก็เลยเป็นท่าที่เอาไอ้หมอนั่นอะตีไปเรื่อยๆตีตีอยู่นั่นแหละนะฮะแต่เขามีไรชูด้วยนะครับไรชูมัน burst ได้ก็เลยแบบอันตรายนะครับยังไงก็พูดยากเลยครับพูดยากมากๆนะเกมต่อไปนะครับเจอกับดอนนะฮะดอนลอสนะครับผมแต่ว่าดอนลอสคนนี้เขาใส่พวกการ์ดอะไรที่มันแบบว่าแปลกๆมาเยอะนะครับผมไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับแต่ก็อาจจะทำให้มือบิกหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะเพราะผมเห็นการ์ดแบบเห็นนู่นเห็นนี่เห็นอะไรเยอะไปหมดเลยครับซึ่งมันอาจจะเยอะไปในการเล่นหรือเปล่าวันนี้คือที่ผมมองนะคือไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับผมนะผมไม่ใช่กูรูนะที่บอกว่านู้นดีไม่ดีนะแต่แค่ความคิดของผมเองเนี่ยความคิดส่วนตัวว่าการ์ดที่มันเป็น key อะไรเนี่ยมันเยอะไปหน่อยครับทำให้มันเล่นยากนะผมคิดว่านะมันเล่นยากตรงนี้นะครับผมเขาโวดอนไม่ได้เลยยันจบสุดท้ายเลยผมตีไพ่เดียวอ่ะตีทีละ turn ละไพ่ทีละไพ่อาร์เซอุสเนาะตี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 นะก็จนจบเกมเลยนะหกไพ่นะครับผมเขาเอาดอนออกมาได้ตอนผมเหลือไพ่สุดท้ายแล้วนะตีสามร้อยสามสิบอุดผมน็อกแต่ว่าผมมีอุดที่พร้อมอยู่แล้วนะมันก็เลยเล่นได้ต่อทันทีนะแค่บอสตัวอื่นมาตีก็ชนะแล้วประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวรอกันแมตช์ต่อไปนะครับผมนะยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับ มาครับทุกคนครับผมมาเราขออนุญาต recap สองตาเมื่อกี้นะครับ ตาก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนสุดท้ายเนาะครับ เจอซับโกนะครับผมแพ้มานะครับ คือซับโกกับฮัตซัมนะครับผมค่อนข้างเก่งและตีแรงมากๆเลยนะฮะแพ้มาแบบแพ้จริงจังเลยครับตาสุดท้ายนะครับผมเราโดนบอสไปตีนะฮะก็เลยแบบแพ้นะจริงๆ ถ้าเขา turn มาเราก็มีโอกาสชนะอยู่นะตัวเราพร้อมแต่ว่าเรามีเป้าให้เขาตีอยู่นะครับเนาะเซิร์ฟโกเขาตีแรงมากมากนะครับผมก็เหมือนคล้ายๆไอ้นี่เลยนะครับตัวเป้าเจี้ยนเนาะเป็นแบบ deck burst นะครับผมนะ แรงแรงจริงนะอุดผมน็อกอุดผมน็อกตลอดเลยนะฮะตาต่อไปนะตาสุดท้ายนะเสมอมานะครับเสมอแบบว่าเขาเล่นเป้าเจี้ยนนะครับเป้าเจี้ยนผมเนี่ยเป็นอุดผมฟาร์ม damage ไว้ก่อนนะฮะพอเป้าเจี้ยนเขาตีนะฮะตายปุ๊บผมมีหีบนะครับหีบที่ตีแบบว่าเราโดน damage แปดสิบถ้าเลือดเต็มอ่ะนะครับผมพอน็อกไปปุ๊บเราก็เลยแลกไพ่กันไปแลกไพ่กันไปนะฮะแล้วก็มีผมเอากบเนี่ยไปแลกไพ่นะครับไป trade ไพ่เข้ามาด้วยนะครับผมนะเอากบขึ้นไปตีเราได้สามไพ่อะไรเงี้ยนะครับเป็น surprise shot นะครับผมแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันควรจะเล่นท้ายเกม แต่ผมมาต้องเล่นแล้วนะครับ ตอนนั้นเพราะว่าทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็โอเคแหละ ถือว่าดีมากๆนะที่ได้ทำนะ แต่ว่าที่เสมอเพราะอะไรครับทุกคน turn สุดท้ายนะครับผมนะ ผมตีเขาไปแล้วนะฮะด้วยอุดใช่ไหมฮะอุดเรามีหีบอยู่นะฮะเราก็เลือดเต็มนะฮะแล้วเขาตีกลับมาแล้วเขา รีบอะครับเหมือนแบบว่าชนะแล้วอะไรเงี้ยรีบแบบนิดนึงอันนี้เป็น misplay ของ player นะครับผมรีบไปหน่อยนึงพอสั่งตีมาปุ๊บเนี่ยหีบมันทำงานนะครับมันก็เลยน็อกคู่นะครับแล้วไพ่มันก็เลยหมดทั้งคู่นะก็เลยเป็นเสมอคู่นะครับผมอะไรประมาณนั้นนะฮะอ่ะก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับงาน Town League นะครับผมนะที่อยุธยานะผมยังไงก็ฝากคลิปแบบนี้ไปด้วยนะครับสำหรับผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะหากต้องการซื้อการ์ดโปเกมอนถูกลิขสิทธิ์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะที่ไหนดีฮะ บี ทู เอส Thailand นะครับผมนะดูลิงก์ด้านล่างได้นะครับผมนะลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมนะใน description นะครับผมนะก็สามารถหาดูหาซื้อนะฮะและเช็คสาขาใกล้บ้านได้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะครับใครไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะฮะรายรอบเรามีนะกด thanks หรือขอบคุณนะเลือกยอดเงินพร้อม donate นะแล้วก็จะสามารถคอมเมนต์เท่ๆหลังจาก donate นั้นได้ด้วยนะครับมันก็จะฝังอยู่ใต้คลิปนั้นนะครับผมและอีกช่องทางนะที่คน support ผมได้แน่นอนนะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆนะเข้ามาอย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใจดีช่วยแชร์ด้วยนะและที่สำคัญนะอย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากผมนะครับฝากทุกๆคลิปด้วยนะสำหรับผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดี